ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมอาจารย์เดิมนะครับพาท่านมาพบกับการเยี่ยมขายโคเยี่ยมขอโคข้องสนามบ่อลอนะครับเบื้องหลังที่ท่านเห็นหลังคายาวๆนู้ครับคือสนามบ่อลอนะครับ เรามาอยู่ที่คอกของ นิลพยัคฆ์เล็กหรือว่านิลลูกหมี ของลุงวิทย์บ้านวัวเนินบ้านวัวเนินนี่อยู่ตำบลอำเภออะไรครับนะ
ตำบลแม่เจ้า
ตำบลแม่เจ้าอยู่วะ อำเภอเชียรใหญ่ครับก็คือเนี้ยที่ตั้งกล้องสนามนะสนามกับตำบลแม่เจ้าอยู่วะเหมือนกันใช่ไหมครับการนี่คือสนาม ของ ตำบลจาแม่อยู่วะนะครับสนามก็ตั้งอยู่ตำบลนี้วัวก็อยู่ตำบลนี้ ครับ ดอนไหมครับปกติ
ไม่โดน
ครับไม่ดอนลองให้ยืนเลยที่ครับเรามาแลกกันเต็มตานะครับ นี่คือ นิลพยัคฆ์เล็กเรือนิลลูกหมีครับคู่ชนก็คือโนตณรงค์ชัยหรือโนตท่ามอำเภอ ชนกัน1,020,000 บาทครับท่านผู้ชมครับสนามบ่อลอนี่ชน2 วันนะครับ วันที่6วันที่7พฤศจิกา เปรียบวัววันที่2นะครับเปรียบวัววันที่2ครับก็เชิญนำวัวมาเปรียบมาเคียงกันได้ที่สนามบ่อลอแห่งนี้นะครับ สำหรับนิลลูกหมีก็ต้องตามน้องก็ตั้งนิด ถ้าว่าเป็นวัวที่ชนอยู่สนามนี้
ครับ
สนามเดียวนะ
ครับ
7 ครั้งเลย ใช่ไหมสนามนี้สนามเดียวนะ
7 ครั้งเลย
ครับ7 ครั้งเราแพ้ครั้งที่แต่ได้สักครั้งครับ
ครั้งที่ห้า
ครั้งที่5กับท่านผู้ชมครับ มันชนมาตั้งแต่ช่วงเปิดสนามเลยนะ
ครับ
เปิดสนามปี2555กับท่านผู้ชมครับนี่ปี2563แล้วอายุว่ามันก็ต้อง10 กว่าปีแล้วครับนะ ครับก็ถือว่าเป็นวัวที่คุ้นเคยกับสนามคุ้นเคยกับสังเวียนเป็นอย่างดีและเป็นวัวลูกตีตัวหนึงเพราะว่าอยู่ตำบลแม่เจ้าอยู่แห่งนี้ครับบ้านวัวเนิน ครับก็เชิญท่านผู้ชมต่างบ้านนะครับทุกท่านครับมาเป็นกำลังใจให้กับทางสนามมาเป็นกำลังใจให้กับทางซ่องควายนะครับคู่ชนกับ เขาลงว่าบางขั้นนะครับโนดณรงค์ชัยเรือโนดท่ามอำเภอก้องในพานุวัฒน์บางขั้นครับก็มาเป็นกำลังใจให้ทางช่องควายแล้วครับก็ขอบคุณคุณสมโพธิโฉจูชวงกับประธานกรรมการบริหารสนามกีฬาชนโคบอลโอนเซฟฟอร์ดนะครับที่มอบเสื้อสามารถพร้อมรางวัลมาให้ท่านมาบัวคู่นี้นะครับ ครับ โปรแกรมชนกันอยู่ในวันที่6พฤศจิกายนนะครับขู่ลานกับเป็นขู่ใหญ่ของวันที่6 1,020,000 บาทนะครับ โนดณรงค์ชัยกับนิลพยัคฆ์เล็กกับเรือลูกมี่เนี่ยตัวนี้กับลูกมี่ลูกมี่หรือนิลพยัคฆ์เล็ก เดี๋ยวรักเดี๋ยวเราก็ไปเยี่ยมไอ้โนดณรงค์ชัยหรือโนดท่ามอำเภอจากบางขั้นกันเป็นลำดับถัดไปนะครับ ท่านผู้ชมครับเมื่อเดี๋ยวเราก็ไปเยี่ยมนิลพยัคฆ์เล็กได้ลูกมี่มาแล้วนะครับของลุงวิทย์บ้านวัวเนินกับ เที่ยวนี้เรามาแลกคู่ชนกับโนดณรงค์ชัยหรือว่าโนดซ้ำอำเภอนะครับโนดณรงค์ชัยหรือว่าโนดซ้ำอำเภอครับกับก็นี่รูปร่างหน้าตานะครับ ยอดนี้เราไม่ต้องทำอะไรไปแล้วนะ กับนี่ยอดปนีอยู่แล้วนะครับท่านผู้ชมครับ ยอดก็ช่วยห้ามทีเดียวครับ กาชนมาแล้ว สามครั้งครับนะ ชนมาแล้วสามครั้งกับครั้งนี้คือครั้งที่สี่ ครั้งแรกเราชนที่สนาม บอลอกับท่านผู้ชมครับครั้งที่สอง หนองบัวใหญ่ครั้งที่3สนามบ่อลอนะครับครั้งที่4ก็ติดที่บ่อลออีกครั้งนะครับ กับเที่ยวนี้มันเคยชนลวนลานไหมครับ นี่ครั้งแรกนะครั้งที่ผ่านมาเราชนอยู่ประมาณเท่าใดได้ครับนะ
200,000
200,000นะครับเที่ยวนี้ก็ถือว่าชนกันตึงควายละ50รวมต้องควายก็100ตากับ1 ล้านนั่นเองครับนะกับท่านผู้ชมครับ ก็เป็นแรงใจทุกท่านนะครับมาไอ้เป็นแรงใจกับทางสนามไม่มาเป็นแรงใจกับทางช่องควาย ทางโนดณรงค์ชัยเรือซ้ำอำเภอตัวเนี้ย และการนิลพยัคฆ์เล็กเรื่อยลูกมีใช่เตี๋ยก็ตั้งว่าซ้ำอำเภอปลอได้ไม่ทำนะ
ตอนแถวกับปั้นซ้ำอำเภอ
อ๋อ <laughs> มีที่มาที่ไปผมขาดการพิษนะครับว่า วัวนี้น่าจะเคยอยู่มาสามอำเภอแล้วแต่พลิกล็อกนะครับเขาบอกว่าตอนไปเอาวัวมา ขับรถผ่านอำเภอสามอำเภอนะจึงตั้งชื่อว่าสามอำเภอนี้กับที่มาที่ไปกับคุยกันไปแล้วก็ทำให้เราได้ความรู้โนดณรงค์ชัยหรือว่าโนดสามอำเภอของนายพานุวัฒน์บางขั้นนะครับจน1,020,000 บาทกับนิลพยัคฆ์เล็กนะครับก็เชิญท่านผู้ชมมาเป็นเกียรติ กับอ้ายกำลังใจกันตั้งซ่องไว้แล้วครับก็ขอบคุณกับรอง สมโภชโจจูฉวงนะครับที่มอบรางวัลมาให้สำหรับคู่นี้ครับ